ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มที่แรกเลยนะผม เป็นเหรียญ ข้าวหลามตัดนะผมเนี่ยหลวงพ่อโตนะผม เนี่ยวัดเจริญสุขารามนะผมเนี่ย จังหวัดสมุทรสงครามนะผม เนี่ยครับ เหรียญดีพิธีใหญ่นะผมเนี่ย เป็นหลวงพ่อโตนี่ก็เป็นพระพุทธรูป สมัยสุโขทัยนะผมเนี่ยครับ สร้างด้วยศิลาแรงนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเหรียญยังสวยๆอยู่เลยนะผมเนี่ยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตครับข้างก็เป็นยันนะผม เนี่ยด้านหลังก็เนี่ยเป็นยันนะผมเนี่ยครับ หลวงพ่อโตนะผมเนี่ยวัดเจริญสุขารามนะผม เนี่ยอำเภอ บางคนทีนะผมเนี่ยจังหวัดสมุทรสงครามนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเหรียญพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับสวยๆนะผม เนี่ยครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยพระดีพิธีใหญ่นะครับเนี่ย ราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ150 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นเหรียญเสมานะผมเนี่ยพระพุทธชินราชนะผม เนี่ยวัด บวรสิริธรรมนะผมเนี่ยเขามอนะผมเนี่ยจังหวัด สุพรรณบุรีนะผมเนี่ยอำเภอสองพี่น้องนะผมเนี่ยออกปี62นะผม เนี่ยที่ระลึกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะผม เนี่ยเป็น เนี่ยเหรียญที่สวยเลยนะผมเนี่ยครับ นั่งฐานบัวอย่างนี้นะผมเนี่ยข้างๆก็คล้ายเป็นพญานาคนะผมเนี่ย ด้านหลังก็เป็นยันนะผมเนี่ยครับ งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะผมปี62นะผม เนี่ยวัดบวรสิริธรรมนะผมเนี่ย จังหวัดสุพรรณบุรีนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเหรียญจริงสวยมากนะผมเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่าหนุ่ม150 บาทพร้อมส่งครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นเหรียญพระสมเด็จอนันตชินนะผมเนี่ย ของหลวงพ่อแม้นนะผมเนี่ยวัดหน้าต่างนอกนะผมเนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม เนี่ยครับอันนี้ออกปี39นะผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีลึกนะผม เนี่ยที่ระลึกครบ5รอบนะผมเนี่ยหลวงพ่อแม้นนะผม เนี่ย สวยแล้วนะผมเนี่ยเนื้อทองฝาบาทนะผม เนี่ยสมเด็จอนันตชินนะผม เนี่ยพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยที่ระลึกครบ5รอบหลวงพ่อนะผมเนี่ย หลวงพ่อแม้นนะวัดหน้าต่างนอกนะจังหวัดนครศรีอยุธยานะผม เนี่ยรุ่นเพิ่มบารมีนะผมเนี่ยปี39นะผม เนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะผมเนี่ยเดิมๆนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงพ่อแม้นนี่ท่านก็เก่งนะผมเนี่ยท่านก็เป็น ถือว่าเป็นศิษย์เอกนะผมเนี่ยของหลวงพ่อจงวัดตาลต่างนอกนะผม เนี่ยเกจิดังแห่งเมืองกรุงเก่านะครับเนี่ยในยุคสงครามอินโดจีนนะผมเนี่ยหลวงพ่อจงนะผม เนี่ยหลวงพ่อแม้นก็ได้ร่ำเรียนวิชามานะผม เนี่ยได้สืบทอดวิชาพุทธาคมมานะครับจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม150 บาทพร้อมส่งครับเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม กับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ย150 บาทพร้อมส่งครับก็ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะผมเนี่ย รุ่นพุทธบารมีนะผม เนี่ยเป็นเหรียญเสมานั่งบัวอย่างนี้นะผมเนี่ยวัดนาเจริญนะผมเนี่ยจังหวัด อำเภอสิรินธรนะผมจังหวัดอุบลราชธานีนะผม เนี่ยเป็นเหรียญเสมานะครับอันนี้ก็จะเป็น คล้ายเป็นเหรียญรองพิมพ์นะผมเนี่ยจะมีปีกนะผม เนี่ย นั่งฐานบัวสวยๆนะผมเนี่ย หลวงปู่ทวดพุทธบารมีนะผม เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นยันนะผม เนี่ย วัดนาเจริญนะผมเนี่ยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะผมเนี่ยปี57นะผม เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะผมเนี่ยเป็น จะตัดปีก เนี่ยไม่หมดนะผมนะครับน่าจะเป็นเหรียญรองพิมพ์นะผม เนี่ยพี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย เหรียญสวยๆอยู่นะผมเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม150 บาทพร้อมส่งครับพี่นะในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมครับผม